เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวพันธิราเพ็งสกุล
และดิฉันนางสาวปิยาพรสุวรรณมณี
จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมที่มีชื่อว่าเก้าอี้ฟื้นฟูสู้ Stroke โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์สุทัศน์เหมธานนท์เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ Stroke หรือโรคหลอดเลือดสมอง หรือเรียกว่าโรคอัมพฤกษ์อัมพาต เกิดจากสมองขาดเลือดไปเลี้ยง เนื่องจากหลอดเลือดตีบ ตันหรือแตก ส่งผลให้เนื้อเยื่อในสมองถูกทำลาย ทำให้แขนขาหรือใบหน้าซีกใดซีกหนึ่งชา อ่อนแรง เคลื่อนไหวลำบาก หรือเคลื่อนไหวไม่ได้ ซึ่งเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของประเทศไทย และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การดูแลผู้ป่วยสโตรกที่อยู่ที่บ้าน จะเป็นการป้องกันการเกิดโรคซ้ำ ป้องกันภาวะแทรกซ้อน และการฟื้นฟูสภาพ เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถกลับมาทำกิจกรรมได้ด้วยตนเองได้เร็ว หรือใกล้เคียงปกติให้ได้มากที่สุดค่ะ หากผู้ป่วยมีความพิการหลงเหลืออยู่ ก็จะส่งผลกระทบทั้งต่อตัวผู้ป่วยเอง ผู้ดูแล ครอบครัวและชุมชน ตลอดจนหน่วยงานและภาครัฐที่เกี่ยวข้อง จากการสัมภาษณ์ผู้ป่วยและญาตินะคะ พบว่าหลังรักษาอาการจะดีขึ้น แต่เมื่อกลับมาฟื้นฟูที่บ้าน เกิดปัญหาหลายด้านทั้งการเดินทาง ผู้ดูแลและค่าใช้จ่าย ส่งผลให้ผู้ป่วยอาการแย่ลง ปัญหาที่ผู้ป่วยกลับมาฟื้นฟูสภาพที่บ้าน โดยการประดิษฐ์อุปกรณ์ใช้เองและอุปกรณ์จะแยกส่วนกันค่ะ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงได้ประดิษฐ์อุปกรณ์ที่ครบวงจร ออกกำลังกายได้ทั้งแขนและขาในเครื่องเดียวกัน ซึ่งช่วยให้ญาติและผู้ป่วยมีความมั่นใจในความปลอดภัย และความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ
วัตถุประสงค์สำหรับการทำนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาเก้าอี้ฟื้นฟูสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบค่ะ สอง เพื่อฟื้นฟูให้ผู้ป่วยสามารถกลับมาปฏิบัติกิจวัตรประจำวันด้วยตนเองได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบเขตของการทำนวัตกรรมในครั้งนี้นะคะ การทำนวัตกรรมครั้งนี้เป็นการพัฒนาเครื่องออกกำลังกายที่สามารถออกกำลังกายได้ทั้งแขนและขาในเครื่องเดียวกันสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบโดยทำการศึกษาในกลุ่มผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบในโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีผลการประเมิน เอ ดี แอล น้อยกว่า แปด คะแนน ตั้งแต่กลางเดือนมกราคมถึงปลายเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินการนะคะ หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ค่ะได้แก่เอ่อเหล็ก รอก สลิง เฟือง โซ่ ที่ปั่นจักรยานค่ะ และเกียร์ และสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นเบาะรถยนต์ค่ะ สองนะคะคือตัดและเชื่อมเหล็กสำหรับขึ้นโครงร่างและส่วนประกอบอื่นๆค่ะ สาม คือนำโครงร่างและเก้าอี้นะคะมาประกอบด้วยกันค่ะ สี่ คือเชื่อมรอกสลิง เฟืองและโซ่เข้ากับโครงร่างค่ะ ประกอบเกียร์ที่จะใช้ในการปรับความหนืดค่ะ และสุดท้ายคือตกแต่งและทาสีตามความเหมาะสมค่ะ
จุดเด่นของนวัตกรรมเก้าอี้ฟื้นฟูสู้สโตรกนะคะ หนึ่ง สามารถออกกำลังกายได้ ทั้งแขนและขาในเครื่องเดียวกัน สอง เคลื่อนย้ายได้สะดวกเนื่องจากสามารถถอดแยกชิ้นส่วนของอุปกรณ์ได้ สาม วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สามารถหาได้ในท้องถิ่น หรือนำวัสดุเหลือใช้มาประยุกต์ใช้ในการทำนวัตกรรมได้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นคลิปวิดีโอการสัมภาษณ์ผู้ดูแลผู้ป่วยสโตรกจากการทดลองใช้นวัตกรรม และข้อเสนอแนะจากผู้ดูแลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สมเกียรติหนูนางสาวภักดีไรคุณธราพิรักษ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขออนุญาตเริ่มสัมภาษณ์เลยนะคะ ก็คือในฐานะที่คุณสมเกียรตินะคะ เป็นผู้ดูแลผู้ป่วยสโตรกนะคะ คุณสมเกียรติได้ใช้ทดลองนวัตกรรมเนี่ยประมาณกี่วันแล้วคะ
อ๋อก็ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับที่ที่นักศึกษานำให้มาทดลองใช้ครับ
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ ผู้ป่วยรู้สึกอาการดีขึ้นไหมคะ
ครับผู้ป่วยบอกว่า ทำให้กล้ามเนื้อที่ขาแข็งแรงขึ้นครับ
ค่ะแล้วแล้วเออมีความพึงพอใจในนวัตกรรมชิ้นนี้อย่างไรบ้างคะ
ผู้ป่วยบอกว่าเบาะสวยงามมากแล้วก็มีความพึงพอใจครับ
ค่ะ จากที่เออได้ใช้นวัตกรรมชิ้นนี้ค่ะ มีความแตกต่างกับนวัตกรรมชิ้นเออเออจากเครื่องออกกำลังกายอย่างอื่นบ้างไหมคะ
มีความแตกต่างกันครับ แล้วก็ มันมันมันเป็นสิ่งใหม่ที่น่าน่าสนใจอะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความ ก็ใกล้เคียงกับไอ้ที่ใช้ใช้อยู่แต่ว่ามันมันมัน มัน มันมันมีความใกล้เคียงนะครับแต่ว่าที่แตกต่างส่วนที่แตกต่างมันก็มีครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วมีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างคะเพื่อไปนำไปพัฒนานวัตกรรมต่อไปอะค่ะ
อ๋ออยากอยากจะให้ที่วางเท้าอะครับที่วางเท้าปั่นนะครับมาอยู่ใกล้กับอ่ามาอยู่ใกล้กับตุ๊กไอ มาอยู่ใกล้ตัวหน่อยครับเพราะว่า ยื่นยื่นเท้าไปข้างหน้ามันจะ ไม่ค่อยถนัดนักครับ
ค่ะ อาจจะด้วยแบบส่วนสูงใช่ไหมคะ อยากให้ปรับปรับเข้ามาได้นิดนึงใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
ให้มาอยู่ใกล้ตัวหน่อยครับ
ค่ะ
ก็จะดีมากครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะ นำไปปรับปรุงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับเอ่อคำแนะนำนะคะ แล้วก็เอ่อที่เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ประโยชน์ที่ได้รับจากนวัตกรรมนะคะ หนึ่ง ช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายของผู้ป่วยให้สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ สอง เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตนเองได้ และ สาม ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยได้อย่างเช่น แขนขาลีบกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
แนวทางการพัฒนานะคะ หนึ่ง สามารถปรับแรงต้านในการดึงแขนแต่ละครั้งได้ สอง สามารถปรับเครื่องปั่นเป็นระบบอัตโนมัติได้ สาม สามารถปรับเก้าอี้เลื่อนไปข้างหน้าหรือเลื่อนไปด้านหลังได้ค่ะ สี่ สามารถปรับจำนวนรอบในการใช้งานแต่ละครั้งได้ค่ะ
ทางคณะผู้จัดทำขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อสงสัยสามารถซักถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ